สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านเล่มนี้ค่ะลูกดรุณศึกษานั่นเองนะคะ ในเทอม2นี้นะคะ เราจะอ่านกันเป็นคำๆแล้วเราจะไม่สะกดแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะให้ลูกเปิดไปที่หน้า6นะคะบทที่3สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลาย สระเอา สระอำ ใจ เอา ตำ ไป จำ เกา ดำ ใด ไป เตา ใบ กำ ไต เบา ไก เจ้า ดีใจ จำปี เอาไป ใจดี จำปา ตาดำ จำใจ ใดใด เบาใจ ใจดำ จำไป เบาเบา ใบจำปา ตาแกดีใจ ไปดูใบดีกา ใบจำปี อาแกใจดี ตีเบาเบา ตาแก ไปเอา ใบจำปา ค่ะอย่าลืมฝึกอ่านนะคะลูกแล้วส่งคลิปให้คุณครูดูเช่นเดิมค่ะ